กามทั้งหลายให้เกิดความยินดีน้อย มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก โทษในเพราะกามนั้นมีเป็นอย่างยิ่ง ความอยากเป็นเหตุแห่งความทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมที่มีตัณหาเป็นมูลเก้าอย่าง เก้าอย่างอย่างไรเล่า เก้าอย่างคือ เพราะอาศัยตัณหาจึงมีการแสวงหา เพราะอาศัยการแสวงหาจึงมีการได้ เพราะอาศัยการได้จึงมีความปลงใจรัก เพราะอาศัยความปลงใจรักจึงมีความกำหนัดด้วยความพอใจ เพราะอาศัยความกำหนัดด้วยความพอใจ จึงมีความสยบมัวเมา เพราะอาศัยความสยบมัวเมาจึงมีความจับอกจับใจ เพราะอาศัยความจับอกจับใจจึงมีความตระหนี่ เพราะอาศัยความตระหนี่จึงมีการหวงกั้น เพราะอาศัยการหวงกั้นจึงมีเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้น กล่าวคือ การใช้อาวุธไม่มีคม การใช้อาวุธมีคม การทะเลาะ การแข่งแย่ง การวิวาท การกล่าวคำหยาบว่ามึง มึง การพูดคำส่อเสียด และการพูดเท็จทั้งหลาย ธรรมอันเป็นบาปอกุศลเป็นอเนกย่อมเกิดขึ้นพร้อม ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล ชื่อว่าธรรมที่มีตัณหาเป็นมูลเก้าอย่าง